สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ดี เจ เอ เอฟ เอ็ม ลำพูนนะครับ หรือว่าช่างเอที่อยู่จังหวัดลำพูนนะครับ ติดตามกันได้นะครับทางช่อง YouTube ประเสริฐ เอฟ เอ็ม ลำพูน แล้วก็ช่อง YouTube ดี เจ เอ เอฟ เอ็ม ลำพูนนะครับ ก็จะมีคลิปหลายๆคลิปนะครับ ในการซ่อมนี่ครับ grid tie inverter รุ่นนี้ยี่ห้อนี้นะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับ มีหลายอาการแต่ละอาการไม่เหมือนกันนะครับ แต่ส่วนมากนะครับจะเสียเพราะการต่อแผงที่ผิดนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันในวันที่ห้านะครับ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ตอนนี้เวลาเกือบตีหนึ่งแล้วนะครับ ก็มีเวลาว่างในช่วงเวลานี้นะครับ ก็มานั่งพูดคุยกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มานั่งทำคลิปนะครับ ตามที่ เอฟ ซี ถามเข้ามานะครับ เห็นในคลิป YouTube นะครับ แล้วก็ติดต่อมาทางเบอร์โทร หรือว่าจะมาทาง Facebook นะครับ สำหรับ Facebook ของผมนะครับ ชื่อประเสริฐ เอฟ เอ็ม ลำพูนนะครับ เข้ามาทักทายกันได้นะครับ เอฟ ซี สอบถามเข้ามาว่าเวลาซื้อเครื่องนี้มาใหม่ๆนะครับ แล้วก็มาต่อต่อเข้าระบบเรียบร้อยนะครับ เปิดได้แป๊บเดียวนะครับ เครื่องพังเลยนะครับ มีเสียงระเบิดแล้วก็มีควันออกนะครับ ก็อาการแบบนี้นะครับ ก็คือการต่อแผงที่ผิดนะครับนะแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตามหน้าเครื่องนะครับ นี่นะครับ ตามหน้าเครื่องของ grid tie inverter รุ่นนี้นะครับ เขาบอกให้ต่อแบบขนานนะครับ ตัวนี้เป็น grid tie ขนาด หนึ่งพัน วัตต์นะครับ หรือว่า หนึ่งพัน วี เอ นะครับ หนึ่งพัน วี เอ ก็ถ้าใครใช้แผงโซลาร์เซลล์สามร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ ก็ใช้อยู่สามแผงนะครับ ขนานกันนะครับ ไม่ใช่อนุกรม ถ้าอนุกรมก็แผงหนึ่งเป็นโวลต์ลอยนะครับ โวลต์ลอยสี่สิบโวลต์นะครับ ถ้าเอามาอนุกรมกันมันก็จะเป็น สิบสอง นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ก็ทำให้เครื่องนี้เสียนะครับ แต่ถ้าเรานะครับต่อขนานกันนะครับ โวลต์จะเท่าเดิมนะครับ แต่วัตต์จะเพิ่มนะครับ สมมุติว่าใช้โซลาร์เซลล์สามแผงนะครับ ขนานกันขนาดโซลาร์เซลล์ขนาด สามร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ เอามา ขนานกันนะครับ วัตต์จะเพิ่มนะครับ เอา สามร้อยสามสิบ คูณ สาม นะครับ แต่โวลต์นะครับ ขณะโวลต์ลอยนะครับ โวลต์ลอย แผงที่วัดได้จริงๆก็ประมาณ สี่สิบ กว่าโวลต์นะครับ สี่สิบ กว่านิดๆนะครับ แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ขนาดโวลต์ลอยนะครับ โวลต์ลอยขณะที่ยังไม่ได้ต่อเข้าโหลดนะครับ จะออกอยู่ประมาณ สี่สิบ โวลต์นะครับ ถ้าเอามาขนานกันนะครับ กี่แผงก็ช่างนะครับ ก็จะออกก็จะได้แรงดันเท่าเดิมนะครับ ก็คือ สี่สิบ โวลต์ นี่นะครับ ตามที่หน้าเครื่องบอกเลยนะครับ หน้าเครื่องบอกว่า วี โอ ซี นะครับ สี่สิบสองถึงสี่สิบห้า โวลต์นะครับ ก็จะไม่เกินนี้นะครับนะจะไม่เกินนี้ มีลูกค้าถามเข้ามาว่า วี โอ ซี ออก สี่สิบเอ็ด โวลต์ได้ไหมนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่ารับได้ถึง สี่สิบห้า โวลต์นะครับ ถ้าเกินไปนิดหน่อยก็คงไม่เป็นไรนะครับ แต่จะมีปัญหาช่วงที่เราไม่ได้ใช้งานนะครับ ไม่ได้ต่อไฟ เอ ซี เข้ายังเครื่องตัวนี้ แต่มีไฟจากแผงโซลาร์เซลล์มาเข้านะครับ ถ้าไฟเกิน สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด โวลต์ก็อาจจะทำให้เครื่องมีปัญหาได้นะครับ แล้วก็ V วี เอ็ม พี นะครับ ก็คือแรงดันที่เครื่องตัวนี้นะครับทำงานได้ดีนะครับ ก็จะอยู่ในช่วง สามสิบห้า จนถึง สามสิบเก้า โวลต์นะครับ ถ้าโวลต์ต่ำกว่านี้นะครับ การผลิตพลังงานนะครับ หรือว่าค่า P นะครับ ก็จะลดลงไปนะครับ แล้วก็มี เอฟ ซี นะครับ หลายๆท่านสอบถามเข้ามาว่าทำไมผมต้องติดตัวตั้งเวลานะครับ หรือว่า timer ในช่วงกลางคืนที่ไม่มีแสงนะครับ ผมก็จะใช้ตัวตั้งเวลานะครับ ตัดภาค เอ ซี ออกนะครับ เหมือนเราไม่ได้ต่ออะไรนะครับ ในช่วงกลางคืน ตั้งเวลาไว้นะครับ ให้มันทำงานตั้งแต่ช่วง แปดโมงเช้า หรือว่าสัก หกโมงเช้าก็ได้ตอนที่มีแสงสว่างนะครับ ไปจนถึงตอนเย็นนะครับ จะถึงสัก หกโมงหรือทุ่มก็ได้นะครับ ตั้งเวลาให้มันปิดนะครับ ตัดการต่อไฟบ้านเข้ามานะครับ เพื่อที่จะช่วยถนอมนะครับ หรือว่ายืดอายุการใช้งานของ Grid Tie Inverter ตัวนี้นะครับ แล้วมีอีกอย่างหนึ่งนะครับ มี เอฟ ซี ถามเข้ามาว่าตัวนี้เราจะใส่กันย้อนยังไงนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะใส่กันย้อนยังไง ก็ผมจะใช้กันย้อนตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ลักษณะเป็นแบบนี้ ราคาก็ ถ้าหาดีๆก็สองร้อยกว่านะครับ แต่งานมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ คือถามว่าใช้ได้ไหมมันก็ได้นะครับ แต่การการผลิตนะครับ การผลิตจะไม่ค่อยสวยนะครับ แต่ตัวนี้นะครับที่ผมเอามาขายนะครับ ตัวนี้ราคาห้าร้อย ห้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้ กันย้อนตัวนี้นะครับ ผมจะเอาไปต่อ ตรงใต้เบเกอร์นะครับ หรือว่าใต้คัตเอาท์เมนใหญ่ของเราเลยนะครับ คือสายที่มาจากการไฟฟ้าจากเสาไฟฟ้านะครับ มาเข้าตัวเบเกอร์ใหญ่ๆนะครับนะหรือว่าคัตเอาท์ตัวใหญ่ จากนั้นใต้คัตเอาท์ผมจะ ต่อสายผ่านตัววัดกระแสตัวนี้นะครับ ไปยัง ตัวเบเกอร์ลูกนะครับ หลักการทำงานนะครับ ไม่มีอะไรยากเลยนะครับ เมื่อมีกระแสไหลผ่านนะครับ ก็จะสั่งงานให้ grid tie อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ทำงานนะครับ เมื่อทำงานนะครับ มีไฟ ดี ซี เข้ามานะ มีไฟ ดี ซี จากแผงเข้ามา ตัว grid tie นี้ก็จะผลิตไฟออกไปนะครับนี่ออกไปหาไฟบ้านของเรานะครับ แต่เมื่อ ไม่ภายในบ้านของเรานะครับ ไม่มีการใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็จะตัดนะเหมือนการปิดสวิตช์ตัวนี้นะ ก็เครื่องนี้ก็ไม่ทำงานนะครับ มันก็จะไม่ทำให้มิเตอร์ของการไฟฟ้าหมุนย้อนกลับนะครับ อันนี้ก็ช่วยได้ในในระดับหนึ่งนะครับ สำหรับบ้านที่ใช้ไฟเยอะๆนะครับสำหรับบ้านที่ใช้ไฟเยอะๆ เราเดินไปดูที่มิเตอร์ที่เสาไฟฟ้านะครับ มิเตอร์ของการไฟฟ้านะครับ ถ้ามันหมุนเร็วนะครับ ถ้ามันหมุนเร็ว ตลอดเวลานะครับ เราจะใช้ grid tie ตัวนี้ โดยไม่ต้องใส่กันย้อนก็ได้นะครับ เพราะว่ายังไงก็ใช้ไฟเยอะกว่าที่เราผลิต ได้อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้สามแผง สามร้อยสามสิบ วัตต์ สามแผงต่อขนานกัน ผลิตได้จริงๆก็สูงสุดไม่เกินแปดร้อยวัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ผลิตได้สูงสุดไม่เกินแปดร้อยวัตต์ในช่วงเวลา สิบโมงนะครับ จนถึงบ่ายสามนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มี เอฟ ซี หลายท่านนะครับ ถามเข้ามาว่าซื้อ grid tie อินเวอร์เตอร์ ตัวนี้ไปแล้วนะครับ สามารถใช้แผงโซลาร์เซลล์หนึ่งแผงได้ไหม ก็ได้นะครับ ได้นะครับ ใช้โซลาร์เซลล์แค่หนึ่งแผงก็ได้นะครับ ก็ ผลิตได้เท่ากับแผงที่เราต่อเข้ามา สมมุติว่าแผง ตัวนี้ สามร้อยสามสิบ วัตต์นะครับ ที่ สามสิบเจ็ด โวลต์นะครับ ต่อเข้าระบบเครื่องนี้ทำงานแน่นอนนะครับ ทำงานแน่นอน ไฟจ่ายออก แผงโซลาร์เซลล์ผลิตได้เท่าไหร่นะครับ ตัว grid tie ก็จะแปลงเป็นไฟบ้านได้เท่านั้นนะครับ แผงสามร้อยสามสิบผลิตได้จริงๆนะครับจะไม่ถึงสามร้อยสามสิบวัตต์แน่นอนนะครับก็ผลิตได้อย่างเก่งก็ประมาณสองร้อยกว่านิดๆนะครับสองร้อยกว่านิดๆนะ ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะครับก็เป็นการเริ่มต้นที่ดี สมมุติว่าเราใช้แผงหนึ่งแผง เครื่องกริดไทยหนึ่งตัวอ่าทำงานได้แล้วนะครับทำงานได้แล้ว เมื่อเรามีกำลังนะครับซื้อแผงมาเพิ่มอ่าเพิ่มได้นะครับต่อขนานนะครับไม่ใช่ต่ออนุกรมต่อขนานไป สองแผงมีเงินก็เอามาใส่อีกเป็นสามแผงตัวนี้จะทำงานเต็มที่ที่สามแผงนะครับ สั่งได้นะครับไม่ว่าจะเป็น grid tie อินเวอร์เตอร์หรือว่ากันย้อนหรือว่าจะนำ grid tie อินเวอร์เตอร์นะครับที่ลูกค้าต่อผิดนะเผลอต่อผิดนะครับเอามาซ่อมได้นะครับที่ผมอะไรมีนะครับแล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ สามารถ ซ่อมได้นะครับแบบง่ายๆนะบางทีก็จะใช้เวลาเพราะว่างานก็เยอะนะครับ เอาละครับวันนี้ คุยกันยาวเลยนะครับเกี่ยวกับการต่อ ระบบ grid tie อินเวอร์เตอร์สำหรับอินเวอร์เตอร์รุ่นนี้นะครับ จี ที ไอ ดี หนึ่งพัน บี นะครับใครที่ สั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ตนะครับทางแอปนะครับ ก็ บางทีก็จะได้ประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับแต่รู้สึกว่าตอนนี้ราคาขึ้นแล้วนะครับขึ้นไปจนถึง นู่นนะครับ สามพัน กว่านะครับ แล้วก็ต้องดูดีๆด้วยนะครับว่า เป็นของแท้หรือเปล่านะครับ มัน มีหลายยี่ห้อนะครับที่เทียบกันเข้ามานะครับแต่รู้สึกว่า ยี่ห้อนี้นะครับกับรุ่นนี้ใช้ได้ดีนะครับถ้า ต่อระบบตามที่ผมบอกนะครับใช้ได้นานยาวๆเลยนะครับจนลืมเลย วันนี้เข้าเรื่องนะครับ มา พูดถึง ไฮโวลต์นะครับ ตัวนี้ สามพัน วัตต์นะครับใช้ มอสเฟต อยู่ แปด ตัวนะครับ ไอ จี บี ที ใช้อยู่ แปด ตัว ตัวนี้จะผลิตไฟเป็น สองร้อยยี่สิบ นะครับไฟบ้าน Pure Sine Wave ออกมาเลยนะครับที่ สามพัน วัตต์นะครับหรือว่า สาม กิโล ทดทดลองมาหลายรุ่นแล้วนะครับก็ ไม่แตกต่างกันมากนะครับไม่แตกต่างกันมาก รุ่นนี้ถ้าใช้ได้จริงๆนะครับก็ ก็ เกินนะครับเกิน สามพัน วัตต์นะครับเราไปทดลองใช้กันเรียบร้อย แต่วันนี้จะมาเข้าเรื่องนะครับ ผมจะใช้อินเวอร์เตอร์ รุ่นนี้นะครับ ยี่ห้อนี้รุ่นนี้ ตัวนี้จะเป็น Modify Wave นะครับ Modify Wave ผมจะตัดชุดนี้ออกนะครับ ตัดชุดชุด อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ออกนะครับ ให้มันเหลือเฉพาะภาค converter นะครับ converter ยังไงนะครับ ตัวนี้ไฟเข้า สิบสอง โวลต์นะครับ จะให้ออกเป็น High Volt ดี ซี นะครับ อันนี้ผมต่อออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงจุดนี้จะเป็น High Volt ดี ซี นะครับ ไฟจะออกมาอยู่ที่ สามร้อย กว่านะครับ จนถึง สามร้อยแปดสิบ โวลต์ นี่นะครับ ก็ไฟเข้า สิบสอง โวลต์ แต่ออกมาเป็น สามร้อย กว่าโวลต์ที่ ดี ซี นะครับ อันนี้ ดี ซี ก็ตรงประเด็นกับ ตรงประเด็นกับ อินเวอร์เตอร์ High Volt ตัวนี้เลยนะครับ High Volt ตัวนี้รับได้ที่ สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับ นี่มีบอกนะครับ ไฟเข้าได้ที่ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ แล้วเราก็จะมีหม้อแปลงเล็กๆนะครับ ก็จ่ายให้ภาค Regulator นะครับ ไปถึงยังบอร์ดตัวนี้นะครับ อี จี เอส ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ เป็นบอร์ดตัวเก่งเลยนะครับ ไฟหม้อแปลงเล็กๆนะครับ จ่ายเข้าเป็น เอ ซี นะครับ เขาบอกว่าใช้ไฟ Input นะครับ เอ ซี สิบหก โวลต์นะครับ แต่ถ้าต่อเป็น ดี ซี นะครับ ก็ใช้ สิบหก โวลต์ ต่อเข้าที่ขา ไอ ซี Regulate นี้ได้นะครับ นี่นะครับ เจ็ดแปดหนึ่งห้า นะครับ อันนี้ใช้ เจ็ดแปดหนึ่งห้า แต่ถ้าเป็นหม้อแปลงนะครับ ก็เอาต้องผ่านไดโอดนะครับ เพราะว่าต้องเรียงเรียงกระแสเรียงไฟก่อนนะครับ ถ้าเป็น switching ต่อเข้าตรงๆกับกับ C ตัวเล็กๆนี้ได้เลยนะครับ เพื่อจ่ายไฟให้บอร์ดตัวเล็กนี้ทำงานนะครับ เมื่อบอร์ดนี้ทำงานนะครับ นี่เป็นบอร์ด Pure Sine Wave นะครับ บอร์ดนี้ทำงาน แล้วก็มีไฟเข้าด้าน High Volt นะครับ สามร้อยแปดสิบ โวลต์เนี่ยนะครับ ถ้าไฟเข้าปุ๊บนะครับ เครื่องทำงานก็จะมีไฟ เอ ซี ออกด้านนี้นะครับ ไฟ เอ ซี เท่ากับไฟบ้านเลยนะครับ สามารถปรับได้นะครับนะครับ สามารถปรับโวลต์ได้นะเราก็ปรับให้อยู่ประมาณ สองร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ นี่เดี๋ยวว่างๆนะครับ จะมาต่อระบบให้ดูนะครับ ต่อมาต่อระบบให้ดู แล้วก็ว่าเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ต่อแบตเตอรี่เข้าตรงนี้ ออกมาเป็น High Volt นะครับ High Volt ดี ซี มีสองเส้นนะครับ มีแค่สองเส้น แล้วก็มาเข้าชุดนี้นะครับ เข้านี้ แล้วก็ออกมาเป็นสองร้อยยี่สิบ ไปใช้งานตรงๆเลยนะครับ ไปใช้งานได้ตรงๆเลย เป็นคลื่น pure sine wave เหมือนไฟบ้านเลย ตัวนี้ สามกิโลวัตต์นะครับ ก็มีวิธีการใช้งาน มีวิธีการพลิกแพลงนะครับ ในช่วงนี้ มีเยอะนะครับของเล่นที่ใช้กับโซลาร์เซลล์นะครับ มีขายกันเยอะแยะนะครับ แล้วก็มีหลายท่านนะครับ ถามเข้ามาว่าเราจะต่อแผงเข้านี่ตรงๆได้หรือเปล่าได้นะครับ อนุกรมเข้ามาเลยนะครับ อนุกรมแผงเข้ามาเลย แต่คำนวณดีๆนะครับ อย่าให้โวลต์เกินนะครับ อย่าให้โวลต์เกิน สามร้อยแปดสิบ โวลต์ครับ ถ้าโวลต์เกินก็เสียได้นะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับช่อง YouTube ประเสริฐ เอฟ เอ็ม ลำพูนนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube อีกหนึ่งอันนะครับ ช่อง YouTube ดี เจ เอ เอฟ เอ็ม ลำพูนนะครับ มีผู้ติดตามหมื่นกว่าแล้วนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ก็มีอะไรก็มาปรึกษากันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางใต้คลิป YouTube หรือว่าจะเป็นทาง Facebook นะครับ ชื่อประเสริฐ เอฟ เอ็ม ลำพูน รวมไปถึงเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า หก หก ศูนย์ หนึ่ง ครับ ผมช่างเอ๋ลำพูนอยู่จังหวัดลำพูนนะครับ มีอะไรปรึกษากันได้ วันนี้ลากันก่อนนะครับ สวัสดีครับ